จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนะคะมาดูเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดเหตุจักรยานยนต์บอมทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสามคนด้วยกันชาวบ้านก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยโดยโฆษกกรมนก็วอนทุกฝ่ายนะคะบอกว่าอยากให้ช่วยกันประณามคนร้ายที่ก่อเหตุวางระเบิดหน้าสถานีรถไฟรือเสาะจังหวัดนราธิวาสที่เป็นเหตุทำให้ทหารพลานบาดเจ็บสามนายแล้วก็มีชาวบ้านบาดเจ็บอีกสามคนโดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถหน้าสถานีรถไฟรือเสาะจังหวัดนราธิวาสตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวานนี้นะคะแล้วก็เป็นเหตุให้ทหารพลานและชาวบ้านได้รับบาดเจ็บรวมหกคนด้วยกันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรือเสาะขณะนี้ทั้งหมดก็อาการปลอดภัยแล้ว จากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่พบว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์บอมซุกซ่อนระเบิดที่ประกอบไว้ในถังแก๊สปิกนิกน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัมจุดชนวนด้วยระบบวิทยุสื่อสารโดยคนร้ายนำรถมาจอดไว้บริเวณลานจอดรถข้างประตูทางเข้าตลาดสดพร้อมทำทีว่ามาจ่ายตลาดพอเห็นเจ้าหน้าที่ทหารพลานสามนายเดินถือเสบียงอาหารมาที่รถกระบะที่จอดไว้ คนร้ายจึงจุดชนวนระเบิดทันทีซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านได้รับความเสียหายหกคันด้วยกัน ทางด้านของพันเอกบรรพต พูลเพียรโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกล่าวถึงเหตุระเบิดครั้งนี้นะว่าขอให้ทุกภาคส่วนค่ะร่วมการประณามกลุ่มผู้ก่อเหตุที่พยายามยกระดับสถานการณ์ในพื้นที่พร้อมด้วยใช้ความรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนและส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วย